โอเคนะครับมาต่อที่ข้อ 56 นะครับ คราวนี้ในแผนภาพเนี้ยนะครับ มันคือเรื่องของปรากฏการณ์ทาง วิกฤตนะครับในโลกนะครับ ก็คือเรื่องของ ปรากฏการณ์เอลนีโญ กับลานีญา นะครับเอลนีโญเนี่ยเป็นภาษาสเปนนะแปลว่าเด็กผู้ชาย นะครับ ส่วนลานีญาคือ เด็กผู้หญิง นะครับ คราวนี้ มันแตกต่างกันยังไงนะครับจำง่ายๆว่าถ้าเป็นเอลนีโญเนี่ย มันคือการเกิดปรากฏการณ์เนี่ยทางธรรมชาติที่สลับกัน ส่วนลานีญานั้นก็คือเหมือนเดิมแต่เพิ่มขึ้น นะครับ เหมือนเดิมแต่เพิ่มขึ้น อย่างเช่นเอามาเขียนข้างล่างนิดนึง นะครับเอลนีโญเนี่ย ถ้าเดิมเนี่ย เดิมฝนตก นะครับ ก็จะเปลี่ยนเป็นแล้ง ถ้าเดิมเนี่ยแล้ง นะครับ ก็จะเปลี่ยนเป็นฝนตก นึกออกไหมสลับกัน ส่วนลานีญาเนี่ย นะครับ เหมือนเดิมแต่เพิ่มขึ้นถูกไหม เดิมฝนตก นะครับ ก็จะเป็นตกหนักขึ้น นะครับ แต่ถ้า เดิมแห้งแล้ง ก็จะ แล้งหนักขึ้นนะครับ อันนี้ นี่คือผลคร่าวๆ คราวนี้มาดูว่ามันเป็นยังไงนะครับ คราวนี้เราต้องดู ภาวะปกติก่อนนะครับ normal เนี่ยนะครับ เราดูตรงนี้ trade winds ลมค้านะครับ ก็คือลมค้าตามปกติเนี่ยจะ พัดไปทาง ทิศตะวันตกก็คือลูกศรสีส้มเห็นไหมครับ สีส้มเนี่ยจะพัดไปทางทิศตะวันตกก็คือเนี่ยจากอเมริกาใต้ พัดไปทางออสเตรเลียนะครับ ด้านล่างเส้นสีขาวๆเนี่ยลูกศรสีขาวคือกระแสน้ำ นะครับ กระแสน้ำมันก็ไปด้วยนึกออกไหมครับ แต่ว่าเมื่อถึงออสเตรเลียเนี่ยกระแสน้ำมันก็จะ วกกลับด้านล่าง แล้ว เป็นกระแสน้ำเย็นตรงนี้ คือข้างบนเนี่ยเป็นกระแสน้ำอุ่นนึกออกไหมครับ เป็นน้ำอุ่นเพราะอยู่บนด้านบนถูกไหมพัดไปแล้วพอถึงออสเตรเลียก็ตีวกกลับด้านล่างเนี่ย เป็นน้ำเย็น นะครับ เพราะฉะนั้น ไอ้น้ำอุ่นที่ไปเนี่ยก็พาอันนี้ไปด้วยครับ พวก อากาศที่มีความชื้น นะครับ ส่งผลให้ เนี่ยออสเตรเลียเนี่ยในภาวะปกตินะครับ ก็จะมีน้ำท่วมนะ มี ฝนตกฟ้าฝนฟ้าคะนอง นะครับ ส่วนทางด้านอเมริกาใต้เนี่ยก็จะเป็นอากาศแห้ง อากาศเย็น นะครับ ผลที่เกิดขึ้นก็คือตรงเนี้ย ตรงอเมริกาใต้เนี่ย นะครับ มีปลานะครับ มีปลาชุกชุม เพราะมีกระแสน้ำที่ไหลมานะครับ แล้วก็ ฝนไม่ค่อยตก เพราะฉะนั้นนี่คือภาวะปกตินะครับ แต่คราวนี้เมื่อเกิดเอลนีโญเนี่ย สาเหตุแรกนะครับ สาเหตุหลักก็คือลมค้าหรือ trade winds เนี่ยนะครับ reverse direction คือเปลี่ยนทิศทางนะครับ จากด้านบนเนี่ยลมค้าจะมาทางตะวันตกใช่ไหมครับ คราวนี้เมื่อเกิดเอลนีโญเนี่ยลมมันอ่อนแรงลงทำให้ลมเนี่ยมันพัดไปอีกทางหนึ่ง คราวนี้พอพัดไปอีกทางหนึ่งกระแสน้ำอุ่นไอ้กระแสน้ำที่มีด้านบนเนี่ยนะครับเป็นอากาศร้อนเนี่ยนะครับ ก็ไปพัดไปทางนี้ครับไปทางอเมริกาใต้ก็คือผิวน้ำด้านบนเนี่ยน้ำที่มีโดนแสงอาทิตย์เนี่ยก็จะมีพัดไปทางอเมริกาใต้ แล้วมันก็ต้องวกกลับด้านล่างเนี่ยเป็นน้ำเย็นนะครับไปโผล่ทางออสเตรเลียนะครับ ซึ่งสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือออสเตรเลียเนี่ยแต่เดิมเนี่ยมีฝนตกใช่ไหมครับหนึ่งคือฝนไม่มีละสองคืออากาศตรงนี้เย็นด้วยเพราะว่าน้ำเนี่ยมันพาความเย็นมา เพราะฉะนั้นที่ออสเตรเลียนี่คือแห้งแล้ง แล้วทำให้เกิดไฟป่าอย่างรุนแรงในออสเตรเลีย ถ้าเราตามข่าวเมื่อสัก 2 ปีที่แล้วนะครับ ส่วนที่อเมริกาใต้พวกชิลีพวกเปรูเนี่ยก็จะทำประมงไม่ได้แล้ว เพราะว่าไม่มีปลาแล้วนะครับ เพราะฝนตกนะครับ ฝนตกแล้วก็ปลาก็ไม่มา ไม่มีแหล่งอาหารของปลานะครับ อันนี้คือปรากฏการณ์หลักๆ หรือผลกระทบหลักๆ ที่เกิดขึ้นจากปรากฏการณ์เอลนีโญนะครับ นี่คือข้อ 56 นะครับ ก็จบแล้วสรุปงานนิดนึงนะครับ สิ่งที่เราต้องทำนะครับ 1 ก็คือเตรียมส่งสมุดนะครับ เตรียมส่งสมุดจดเนี่ยครูให้ 20 คะแนนนะครับ 20 คะแนนเราลองไปเคลียร์ให้เป็นปัจจุบันนะครับ เคลียร์ให้เป็นปัจจุบัน เดี๋ยวจะสั่งใน Google Classroom นะครับ 2 คือเตรียมตัวสอบ test นะครับ 2 บทก็คือประวัติศาสตร์ แล้วก็ภูมิศาสตร์นะครับ บทละ 10 คะแนน จะสอบในสัปดาห์หน้านะครับ ก็จะสอบในชั่วโมงเลยนะครับ เป็นข้อสอบเขียน ประมาณ 5-7 ข้อนะครับ 5-7 ข้อเท่านั้นก็ไม่ยากมากนักนะครับ ก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะคอยทวงงานนะครับ ที่สั่งไว้ใน Google Classroom หลายคนยังไม่ได้ส่งนะครับ ก็เดี๋ยวจะค่อยๆเคลียร์ไป โอเคนะครับ ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ